สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel นะครับ ช่อง My Vintage Diary วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นแท่นตัด HERO นะครับ ขนาด 14 นิ้ว แบบแห้งไม่มีปั๊มน้ำนะครับผม แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาสินค้าโดยรอบกันก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านขา ด้านหลังนะ ตรงนี้ย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวปรับแสงสว่างหน่อย นี่นะครับ โอเค ก็มาครบ1รอบแล้วนะครับ อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ก็คือสินค้าตัวนี้เป็นแท่นเลื่อย HERO นะครับ เป็นแท่นเลื่อย HERO ขนาด 14 นิ้วนะครับ เป็นแบบแห้งแบบไม่มีปั๊มน้ำนะครับผม ตอนนี้สภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับผม แต่ว่าสภาพนี้น้องๆของใหม่เลยนะครับผม สีที่เห็นนี่เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับผม เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ มา ด้านหน้าครับผม มาดูเกลียว เกลียวนี่เจ้าของเดิมใช้น้อยมากนะครับผม ยังคมๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูมุมนี้ มันจะได้ไม่ย้อนแสงนะ เห็นไหมครับ เกลียวนี่คมๆเลยนะครับผม ดูตุ๊กตาครับ เป็นเหล็กหล่อครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพเดิมๆเลย นะครับ ไม่มีรอยแตกร้าว ดูขานะครับผม ดูตัวฐานนะครับผม สภาพยัง เนี่ยครับ ยังมีรอยปาดมาจากโรงงานอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ยังมีรอยปาดมาจากโรงงานอยู่เลยนะครับผม ปากกานี่ก็คมๆเลยนะครับ ปากกา ใช้งานมาน้อยมากเลยนะครับผม ลูกกลิ้งครับ มีสนิมผิวบางๆครับ ตัวขาตัวฐานไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อมนะครับผม ตัวนี้นี่ตัวฐานนี่น่าจะเป็น defect จากโรงงานนะครับผม คงหล่อมาไม่เต็มนะครับผม นี่นะครับ เป็น defect จากโรงงาน สวิตช์ก็เดิมๆนะครับผม ตับปิ้งเดิมๆ สีเดิมจากโรงงานนะครับผม ฝาครอบนี่ยังมีสติกเกอร์ HERO เหลืออยู่เลยนะครับผม ฝาครอบนะครับ แล้วก็ตรงฝาครอบเนี่ยตอนส่งมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวขามันเนี่ย มันหลุดนะครับผม ก็มีเชื่อมเข้าไปขาหนึ่ง ปกติแล้วขาพวกนี้มันจะ spot มานะครับผม แต่ว่าเราได้ทำการเชื่อมไปขาหนึ่งน่าจะเป็นขานี้ นี่นะขานี้ครับ เพราะว่าเวลาพอส่งมาแล้วไอตัว spot มันหลุดนะครับ ก็เลยทำการเชื่อมไป เชื่อมตัวฝาครอบเฉยๆนะครับ เชื่อมตัวฝาครอบเฉยๆ ไม่ได้เชื่อมตัวฐานเหล็กหล่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่นะครับ ก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ สติกเกอร์ก็ยังหลงเหลืออยู่เลยนะครับ เดิมๆเลยครับ ฝาครอบก็เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ มอเตอร์ตัวนี้น่าจะเป็นมอเตอร์ 1/3 แรงไฟบ้านไฟ single phase 220 โวลต์นะครับผม น่าจะเป็นตัว 1/3 แรง แต่ผมดู plate หรือว่าดูสติกเกอร์แล้วเนี่ย มันเลือนลางมาก มองแทบไม่ออกเลยว่าขนาด เป็น 1/2 หรือ 1/3 แรงนะครับ แต่ผมดูจากขนาดแล้วน่าจะเป็นตัว 1/3 แรงนะครับผม ตัวฐานครับตัวปากกาครับลองดูปากกา เจ้าของเดิมใช้น้อยมากครับยังคมๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับผมทุ่น นะครับ มีสนิมผิวนะครับ มีรอยถลอกเล็กน้อยตัวหัวหยอดอาจจะระบีนะครับผมมาดู ในส่วนของไฮดรอลิกด้านหลัง นี่นะครับ ซีลสมบูรณ์หมดเลยนะครับผมหัวอาจจะระบีนี่นะครับ แล้วมาดูเฟืองครับ เฟืองนี่ยังคมๆเลยเดี๋ยวผม ถ่ายอีกด้านหนึ่งให้ดูนี่ นะครับ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากครับเฟืองนี่ยังคมๆเลยนะครับผม นะ เฟืองคมๆเลย นี่นะครับ ตัวนี้เราจะเอามานำเสนอนะครับเป็นแท่นเลื่อยตัดฮีโร่ขนาด 14 นิ้ว สภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับผม อุปกรณ์มาครบเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเปิดเครื่องลองดูการทำงานของเครื่องดูก่อนนะครับว่าใช้งานปกติไหมนะครับผมเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เสียบปลั๊กนะครับต่อสายพ่วงเรียบร้อยแล้วเป็นไฟบ้าน ไฟ single phase ไฟ 220 โวลต์นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองสวิตช์ดูนะครับ มาลองดูเครื่องจักรดูนะครับว่าใช้งานปกติไหมนะครับผม เครื่องเดินแล้วนะครับ นะ เครื่องเดินแล้วนะ เงียบๆเลยนะครับผม มอเตอร์เป็นตัว 1/3 แรงนะครับผมเดาว่าเป็นตัว 1/3 แรงไฟบ้านไฟ 220 โวลต์นะครับผม นี่นะครับ ใช้งานปกติมาดูระบบไฮดรอลิกบ้างครับผม เด้งๆเลยนะครับผม เด้งเลยเวลาถอยหลังยกขึ้นครับเดินหน้ากดลงถอยหลังยกขึ้นเดินหน้ากดลงนะครับผม มาดูมุมกว้างนะครับเด้งๆเลยนะครับ ระบบไฮดรอลิกทำงานนะครับ ยกขึ้นนะครับผม ซีลใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ เด้งๆเลยนะครับเด้งๆเลยนะครับ นี่นะครับน้องๆของใหม่เลยสภาพผ่านการใช้งานแล้ว เวลาถอยหลังยกขึ้นนะครับถอยหลังยกขึ้นดูออกไหมครับถอยหลังยกขึ้นเดินหน้ากดลงนะครับผมนี่ ใช้งานปกติเลยเจ้าของเดิมใช้งานน้อยมาก เฟืองยังคมๆเลยเกลียวปากกายังใหม่ๆเลยนะครับผมปากกามีรอยน้อยมากมีสนิมผิวนะ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ นะครับสนใจก็ สอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อเนาะก่อนปิดเครื่องเราจะดูว่าเวลาพอปิดแล้วสวิตช์ตัดอัตโนมัติหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองกดกระเดื่องลงนะครับ พอ ปิดเครื่องก็ตัดสวิตช์ลงเลยเหมือนตัดเหล็กเพลาขาดแล้วก็สามารถปิดสวิตช์เองเลยนะครับผม ตัวนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับเป็นแท่นตัดเลื่อยฮีโร่หรือเลื่อยชักฮีโร่นะครับผม ขนาด 14 นิ้วแบบไม่มีปั๊มน้ำนะครับผมตัวนี้ผมจะจำหน่ายอยู่ในราคา 15,900 บาทนะครับ ราคา 15,900 บาทเจ้าของเดิมใช้น้อยมากสภาพสีสวยสีเดิมจากโรงงานสติกเกอร์ยังหลงเหลืออยู่นะครับผมไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นเลื่อยรุ่นใหม่สังเกตได้ว่าล้อเป็นล้อยางสีดำนะครับผมถ้าเกิดเป็นแท่นเลื่อยรุ่นเก่าเนี่ยล้อจะเป็นเหล็กแบบนี้นะครับล้อจะเป็นเหล็กนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นแท่นเลื่อย รุ่นใหม่นะครับผมเจ้าของเดิมใช้มาน้อยมากนะครับผมสภาพเดิมๆสวยๆน้องๆของใหม่เลยนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ 15,900 บาทแล้วก็ถ้าลูกค้าได้ดูคลิปวิดีโอนี้จากช่อง YouTube นะครับสนใจก็คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ครับผมแล้วเราก็จะมาแลกเบอร์โทรศัพท์กันนะครับ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกัน ถ้าไม่แน่ใจว่ามีสินค้าหรือเปล่านะครับผมก็แอดไลน์ นะครับแล้วก็ส่งรูปภาพให้ดูเพิ่มเติมนะครับหรือว่าส่งคลิปวิดีโอนะครับหรือว่า จะเปิด กล้องวิดีโอให้ดูสดๆเลยก็ได้นะครับว่ามีสินค้าแน่นอนหรือเปล่านะครับ ผมจะวางขายสินค้าไว้ใน4ช่องทางนะครับช่องที่1ช่องทางที่1คือ Facebook ที่ชื่อสถาพรโสภานะครับ ช่องที่2ก็คือขายดี .com นะครับเป็นเว็บไซต์ขายดี .com ช่องทางที่3ก็คือเป็นช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวแลกเบอร์โทรศัพท์กันนะครับแล้วก็แอดไลน์กันนะครับหรือว่าใช้ Messenger สุดแล้วแต่นะครับผมช่องทางที่4ก็คือเป็นช่องทางแพลตฟอร์ม Shopee นะครับผมสามารถซื้อกับทาง Shopee ได้เก็บเงินปลายทางได้นะครับหรือว่าจะใช้ QR หรือว่าจะแบ่งจ่ายได้หมดนะครับผม นี่นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับสินค้าอยู่จังหวัดเชียงรายไม่ต้องตกใจครับสามารถจัดส่งได้ทั่วไทยโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวสักครู่นะครับผมเอาตัวเลขที่บัญชีมาก่อนนะเอาเบอร์โทรศัพท์เลขที่บัญชีมาก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ แท่นเลื่อยตัดฮีโร่หรือแท่นเลื่อยชักฮีโร่นะครับผมไฟบ้านไฟ 220 โวลต์นะครับสินค้าอยู่จังหวัดเชียงรายสามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับผมภาคอีสานภาคใต้ได้หมดนะครับผมจัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับสภาพน้องๆของใหม่เลย ไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางโอนเงินก่อนจัดส่งสินค้านะครับผมนี่นะครับ ผมจะวางขายไว้ใน Facebook นะครับนี่ครับกดโฟกัสนิดนึงนะ Facebook ที่ชื่อสถาพรโสภานะครับ Facebook ที่ชื่อสถาพรโสภาหรือว่าลูกค้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมหรือโทรสอบถามกันได้ก็คือใช้เบอร์โทรศัพท์หรือเบอร์ add ไลน์ก็ได้นะครับเป็นเบอร์ 081-289-8364 เบอร์โทรศัพท์หรือเบอร์ไลน์ 081-289-8364 นะครับผมตัวนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไปไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับนอกจากว่าใช้แพลตฟอร์มของ Shopee นะครับผมถ้าเกิดลูกค้าจะซื้อผ่านขายดี .com จะซื้อผ่าน Facebook หรือจะซื้อผ่าน YouTube นี่นะครับรบกวนลูกค้าโอนเงินก่อนนะครับโอนเงินมีบัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับเป็นธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีณัฐพงศ์ ข่ายแก้วชื่อบัญชีณัฐพงศ์ ข่ายแก้วเลขที่บัญชี 033-1-89090-1 033-1-89090-1 นี่นะครับ เดี๋ยวที่ผมได้แจ้งลูกค้าไปนะครับก็คือว่าผมได้วางสินค้าตัวนี้นะครับในช่องทาง4ช่องทางนะครับก็คือช่องทางYouTube Channel ช่องนี้นะครับช่อง My Vintage Diary นะครับผมลูกค้าสนใจก็ทักถามได้นะครับผมคอมเมนต์มานะครับผมว่าสนใจแล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ฝากเบอร์ไลน์ไว้แล้วเราก็ add ทักหากันแล้วก็เปิดวิดีโอคอลดูสินค้าก็ได้หรือว่าจะส่งรูปให้ดูทุกรูปก็ได้นะครับเพราะว่า ผมได้ทำการจัดส่งสินค้าให้จริงแน่นอนลูกค้าสามารถ add Facebook ที่ชื่อสถาพรโสภาได้เลยแล้วก็มาดูเครดิตได้เลยว่าผมได้ทำการจัดส่งสินค้าจริงจริงไหมนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่2ก็คือเว็บไซต์ขายดี .com นะครับเว็บไซต์ขายดี .com ช่องทางที่3ก็คือ Facebook ที่ชื่อสถาพรโสภาลูกค้าเข้ามาดูประวัติพ่อค้าได้เลยครับแล้วก็ Messenger เข้ามาคุยกันได้นะครับผมใช้ Messenger เข้ามาคุยกันนะครับผมแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็คือเป็นแพลตฟอร์มของ Shopee นะครับผมShopee นี่ลูกค้าสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับผมหรือจะแบ่งจ่ายได้นะครับแล้วแต่ condition นะครับผมลูกค้าสามารถดูได้เลยนี่นะครับ เดี๋ยวจะมีรูปภาพนิ่งอยู่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับผมตัวนี้สวยจริงๆตัวนี้สวยสภาพสวยจริงๆครับ เดิมๆเลยผมชอบนี่ขนาดรอยปาดยังอยู่เลยนะครับผม รอยปาดฐานนี่ยังอยู่เลยนะยังอยู่เดิมๆเลยนะครับรอยปาดฐานนี่ครับ เจ้าของเดิมใช้น้อยมากเกลียวนี่ก็ยังแบบไม่สึกเลยนะครับผมปากกานี่ไม่มีรอยช้ำเลยมีแต่สนิมผิวอย่างเดียวนะครับผม ระบบไฮดรอลิกแน่นๆครับแน่นๆเลย โอเค ถึงตอนนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ชมคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟัง YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary นะครับผมก็สัญญาว่าจะมีสินค้ามานำเสนอเรื่อยๆมีสินค้ามาโชว์เรื่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องมือช่างแนววินเทจนะครับผม โอเคถ้าเกิดชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอถัดไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ